กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับช่อง Naboon kub กันอีกเช่นเคยนะผมอะ วันนี้เราก็จะมารีวิว ซีซั่นห้านะครับผม ก็เมื่อเช้าอัดไปแล้วแหละแต่คือ ผมเล่นเนี่ย รู้สึกแพ้ทุกตาไงเออนั่นแหละก็เลยเกิดความหัวเย็นเกินไปก็เลยแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ หัวเย็นเกินไปแล้วก็ผมก็จะแบบ ไม่อยากอะไม่อยากทำอะไรแบบหัวเย็นเกินไปนะเนาะโอ้โม้เก่งนะกู อยากเอาอยากได้เซิร์ฟเทสอยากได้เซิร์ฟเทส ไม่เป็นไรนะผมโอเค ก็ เราก็ไปดูที่ตัวละครกันแล้วผมอ่ะก็คืออันนี้มันจะอัพเป็นใหม่ๆหมดเลยนะนี่ตัวละครใหม่ทอมกระบี่แต่ว่าทาร่ายังไม่เข้านะผมไปที่แต่งตัวกันนะก่อนนะครับผมนะ นี่คือทอมกระบี่เลยครับ ก็คลิปสอนอยู่ที่ช่อง Dead Tiger Junior อันนี้ skin หนึ่งเป็น skin ห้าสิบนะผม ใช่ เราไปในกระบี่เกลลี่กันก่อนนะผมนะ นากาปิโตรีนี่ จอมกระบี่ไรผ่านนะ เท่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  ผมชอบ skin นี้นะ skin นี้เท่ดี มา ไปลิลลี่เลยทุกคนไปลิลลี่ลิลลี่แม่นางลิลลี่แม่นางลิลลี่ แม่นางลิลลี่ คุณแม่นางเลยเลยเออจะละโอ้ย นี่จอมยุทธแห่งเก่าเทียนสารนะผม ภาพสตรี นี่ก็จะเป็นแบบดอกไม้ฟันดอกไม้อ่ะช่วยจริง ฟันดอกไม้ฟันดอกไม้ไม่โดนสักอันนะครับผมอ่ะปวดตีน ถ้าซีซั่นเนี่ยต้องเข้าแบบรอเลยค้างค้างจังๆเลย อ่ะเอาทำไมวันนี้ไวยังวะ โอเคมันก็อันนี้คือมันจะเป็นประมาณนี้นะผมอ่ะ แล้วก็มาดูบูธ ตรงนี้นะผม แล้วเราจะมาเอาเลยนะมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง กูลากแม่งเลย <laughs> แม่ง ก็สิ่งที่เราจะได้นะผมเราจะได้เหรียญเงิน หนึ่งหมื่นแปดพันแล้วก็เราชนะสองร้อยยี่สิบเก้าอัน บัตรชดเชยคะแนนจัดอันดับหนึ่งอันสแตมหนึ่งอัน ติ๊กเกอร์ทัฟฟี่กินข้าวด้วยกันไหมเพื่อแล้วก็บัตรความรู้อวยพรเลือก A ถึง S หนึ่ง หนึ่งอันเศษลมนี้ไปให้ไกลยี่สิบห้าอัน เหรียญซีซั่นเก้าร้อยสามสิบอัน จีทองหนึ่งหมื่นเก้าพันนะผม ไม่ต้องเรื่องมากติดแบ็คพิงค์อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมพูดมากไปเออขอโทษครับ กรอบรูปดอกไม้บานหนึ่งดาวอีกสาม แล้วก็อันนี้คือผมได้มาแล้ว อันนี้คือมันจะได้เป็นเก้าพันก่อนเลยนะเดี๋ยวเอาให้ดูแค่ skin ร้อยห้าสิบนะครับผม ปรับรูปสีชมพูแล้วก็ lightning อีกหนึ่ง skin นะครับผม นี่ไงผมได้มาแล้วสองร้อยเห็นไหมสองร้อยดังนั้นมันก็จะเลยเป็น มันก็เลยจะเป็น อันนี้เนี่ยมันก็เลยจะเป็นลากแม่ง เออเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็น เก้าร้อยนะผมได้เก้าร้อยเก้าร้อยเก้าร้อยเออ โอเคก็ประมาณนี้ผมเราจะมาดู เอ็ม วี ฤดูกาลเอ้ย เอ วี เอ้ย เอ วี เอ้ย เอ็ม วี เอ็ม วี มันก็จะประมาณนี้นะ เปิดฤดูแข่งขันใหม่เขามอบใบรับรองนี้ให้วรภูนั่นแหละชื่อผม แล้วก็มีเจอรี่จอมกระบี่ไร้พ่ายเชิญคุณให้ดื่มดับเพลงใต้แสงจันทร์นับ นับดวงดาวในป่าไผ่เปิดไปช่วยเข้าสู่เข้าไปที่ตาทอมชุบ น่าหล่อเท่ชุบยิง ฤดูการแข่งขันฮะนี่มีนักกระบี่เจอรี่จอมกระบี่ไร้พ่ายนะผมและกระบี่ลิลลี่ มีจอมยุทธผู้ถังสารนะผมใช่ปะ จอมยุทธผู้ไร้พ่ายเออแล้วก็กรอบรูปหนึ่งนะครับ อืมก็ประมาณนี้นี่ครับผมเหลืออีกเก้าสิบวันนะครับผมเก้าสิบวันก็จะหมดซีซั่นนี้นะครับผม อีกตั้งเก้าสิบวันรีบๆทำเคสกันเด้อ เออรีบๆนะ แล้วก็ เนี่ย เนี่ยเลย silver หนึ่ง ไม่เป็นไรครับผมผมไม่กลัวเพราะว่า พอเราอยู่ silver หนึ่งใช่ไหมแมวก็จะแบบ drop ความเก่งลงไปอีก หนึ่งใช่เหรอความเก่งลงไปอีกนิดหนึ่ง รำคาญมากเลย silver เนี่ยโอเคใช่ไหม โอเคครับผมอะเดี๋ยวรอดูกันว่ามีเพื่อนใครเล่นบ้าง เมา ขมู เล่นหรอก เติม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 ไม่มีทางสุดได้เติมเติมเติม ไม่มีคำว่ามอยหรอกเล่นกันหมดแล้วแต่ว่า โอเคไม่เป็นไรครับผมผมเล่นคนเดียวแล้วกันโอเคครับผมเจอกันในเกมดีกว่าครับผมไป ไปเจอกันในเกม เรียบร้อยแล้ว ก็ไปเล่นในแรงมาแพ้ตาหนึ่งชนะตาหนึ่งใช่ตัวนี้แหละจัดการทำกระบี่อ่ะเออเข้าใจปะก็คนมันหล่อเท่อะครับน้องๆนะ ผมว่านักกระบี่ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นเคาน์เตอร์เอ้ยไม่ก็ดาบก็ได้แต่ผมจะเอาไปด้วยเพื่อเอาไปซ้อนโอเคครับผมเจอกันในเกมครับผมไปเนี่ย นี่นี่นี่ผมเล่นกับเคโอมาได้เอพีสองสามสี่ก้อนเนี่ย ไม่ได้เยอะหรอกโอ้ปิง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  เชียร์อยู่นี่ครับลูกพี่ มันไม่เคยไปเอากันหรอกเพราะมันโง่ เดี๋ยวผมไปเอาเตรียมเอาใจกันมาให้พวกนี้ก่อน ถ้าไม่เอามาให้พวกนี้เล่นเนี่ยมันก็จะไม่เวียนเล่น ไปเตรียมจัดการให้พวกเชี่ยนี้เล่นก่อน เดี๋ยวผมไปแตะชี้ตรงนั้นก่อนนิดนึงนะนี่เอาจะเอาไปแตะไปแตะหยุด โอเคนักกระบี่มาลงมา ขอให้ได้ให้มันอยู่ตรงนี้นะเพราะว่ามันก็ตีน โอเค สนใจตามจีกิจจบพึ่งครับผมทำงานอยู่ไม่ได้หมายถึงทำงานที่ เล่นเกมอยู่ เออนั่นแหละโอเคปล่อยไป พอ แซด พอพอพอได้แล้ว พอได้แล้ว อ้าว โถ่เอ้ย นักสืบ ลองหวนอ่ะลองหวน ลองทำเชี่ยอะไรถ้ามึงไม่มาช่วยกูนะกระโดดอ่ะ แม่งกวนตีน ลงไปนั่นละอ้าวจ้าชิบหาย แม่งเอ้ยเชี่ยเลย ขออภัยสำหรับคำหยาบนะตอนนี้หัวร้อนมาก ไม่เก็บน้ำยาล่องหนแปลกแมวตัวนี้ แต่เล่นดีนะ เอาละเถอะ แมว แมวเสียแล้วเอาเลยช่วยข้าด้วย ถ้ามึงไม่ช่วยกูกูจะไปฆ่ามึงในโลกหน้า พูดจริง เฮ้ยเปอร์มูเตะ บีจะหมดอัดความตายแป๊บนึง กูกำลังจะแดกอยู่ดีๆแม่งฆ่ากู แต่อย่างน้อยชิก็เดินไปสองก้อนแล้วล่ะ กูว่าแมวแปลกละแมวปิงละไม่น่าแมวน่าจะปิงแล้วนะ แล้วมันก็จะเอาผมลงมาฆ่าตรงนี้ ใช่แม่งเลย ฮึบ กวนตีนตรงนี้แหละ มันฆ่ากูได้กูยอมรับเลย มาสิมาสิมาสินะจ๊ะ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 มา เฮ้ยชุบ ตายเออ เอาไม่ตายเฮ้ยไม่ตายตายไม่ตายได้ไงอะ ผลักไป โยนักกระบี่ อ่ะให้มึงผลักก่อนถ้าถ้ากูไม่ผลัก ถ้ามึงไม่ผลักก่อนกูอะมันก็จะรู้ว่ากูล่องหนใช่ใช่ใช่มันเป็นทริคมันเป็นทริค it's a trick นักกระบี่ตัวนี้เอาเคาน์เตอร์หรือว่าเอาไอ้นั่นมาวะ คิเมวะซัม ถ้าไม่ตายนะนะในภาษาญี่ปุ่น มึงเอ้ย มึงก็รู้ว่าแมวเปิดเกาะอยู่แมวมีเกาะอยู่มึงก็ยังใช้ skill ดาบเพื่อลดเกราะมัน โอ้โหนักกระบี่กูนี่ฉลาดจริงๆเลย บาย มันน่าจะปล่อยนะเพราะว่าถ้าไม่ปล่อยเนี่ย ไอ้นั่นก็จะไปไม่ถึง อุ้ยอุ้ยน้ำยาน้ำยาเกเรนี่นะ อุชอไป ไปไป ไป ไป อุ้ยเอาไปเฮ้ยนักกุตีน เฮ้ย เนี่ย แรปเก่งเจ้าหนูน้อย ไป คุมคุมขวาขวา โอเคชนะ ยังไม่จบผมผมจะผมยังไม่จบอันนี้คือเล่นคลาสสิกนะ เล่นคลาสสิกเฉยๆนะหรือว่ากูเล่นแรงวะเออลืม เออคลาสสิกคลาสสิกคลาสสิกเอาเลิศมึงกดตีนที่สุดในทีเอ็มมึงเสียได้ เอ็ม วี พี กดตีน โอเคโอเคโอเคมามามา คือเมื่อเช้านี่ผมเห็นผมไม่เห็น skin นี้มาเว้ย อันหนึ่ง เออมัน skin นี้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 เอ๊ะไม่ใช่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยมาหาไม่เจอ อยู่ไหนเนี่ยตัวเนี้ย คืออันเนี้ยมันเป็น skin แจกฟรีในเซิร์ฟจีนเลยทุกคนมันเป็น skin แจกฟรีเออ เข้าใจไหม skin แจกฟรี ฟรีใช่ครับทุกคน ตอนแรกผมอ่ะจะเล็งซื้อตัวนี้เว้ย คือจะซื้อทาร่าแต่เมื่อกูมาเห็น skin นี้ เรามาสุ่มกันเถอะ เอ้ย เออ skin นี้ผมมีแล้วอ่ะพี่ลูกพี่ นี่อยากได้มาทันทีเลย ดู item ครับผม นี่นี่เยอะเลยเยอะเลยอยากได้ skin นี้ก็เอา skin นี้เอามาได้นะโอเคเราจะมาลองสิบครั้งมา ไม่ต้องสงสัยได้หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราก็ได้ skin ปีศาจมาแล้วกัน คุณทีน ต่อไปก็กันแล้วกัน โอเคก็คิดว่าน่าจะจบแค่นี้แล้วกันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มอีก ขอเถอะนะเพื่อน เยี่ยมโอเคน่าก็น่าจะจบแค่นี้แล้วกันนะผม ได้ skin ปีศาจมาใช่เลย อืม ผมคิดว่าคลิปก็น่าจะจบเพียงแค่นี้แหละพวกคุณ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ โอเคครับผม ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้กัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า สวัสดีครับ